สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วรรณพร มาลงสรุปเลข ประจำงวดวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ค่ะ ก่อนอื่นเรามาชมเลขดับลดต้นทุน 110 หน่วยกันก่อนนะคะเพื่อนๆ ที่ผ่านมาก็เดินดีนะคะ เดินดีมาหลายงวดค่ะ มางวดที่ผ่านมางวดวันที่ 16 เมษายนนะคะเพื่อนๆ หลักร้อยได้ที่เลข 9 เลข 9 ก็ไม่มานะคะ หลัก 10 ได้ที่เลข 0 เลข 0 ก็ไม่มา แต่หลักหน่วยนะคะได้ที่เลข 7 นะคะ เลขท้ายรางวัลที่ 1 3 ตัวหวยออก 227 นะคะ เลข 7 ก็มาที่หลักหน่วยนะคะเพื่อนๆ หลักหน่วย ไม่เข้านะคะ แต่ หลักร้อยหลักสิบยังเดินดีนะคะเพื่อนๆวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ค่ะ หลักร้อยได้ที่เลข 6 ค่ะ หลัก 10 ได้ที่เลข 7 ค่ะ และหลักหน่วยได้ที่เลข 1 ค่ะ เรามาลุ้นกันค่ะเพื่อนๆ คงจะไม่มา 3 ตัวนะคะ 6 7 1 ค่ะ แล้วก็ 2 ตัวก็ยัง ไม่มาคู่กันนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะผิดแค่ หลักเดียวนะคะ เรามาลุ้นกันค่ะเพื่อนๆ สรุปเลขงวดวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 ดับบนทุกหลักวรรณพรได้ที่เลข 6 ค่ะ เด่นบนได้ที่เลข 0 กับเลข 4 รองได้ที่ 5 กับ 7 ค่ะ ดับคู่บน 01 17 21 27 34 ค่ะ ดับล่างทุกหลักได้ที่เลข 1 ค่ะ ดับคู่ล่าง 03 12 49 58 67 ค่ะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอให้ถูกหวยรางวัลที่ 1 กันนะคะ สวัสดีค่ะ